ดวงจันทร์ ผืนผ้าใบแห่งปริศนาที่รอการไขความลับ ทุกคนคะ ลองจินตนาการถึงดวงจันทร์ที่ลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืนของเราสิคะ สวยงาม สงบนิ่ง และบางครั้งก็ดูเหมือนจะแอบซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ใช่ไหมคะ หลายคนอาจจะคิดว่า ดวงจันทร์ก็แค่ก้อนหินอวกาศธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าลองมองลึกลงไปอีกนิด คุณจะเห็นว่าพื้นผิวของมันเต็มไปด้วยร่องรอยและเงาปริศนาที่ชวนให้เราตั้งคำถาม เคยสังเกตไหมคะว่า รอยหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่เหล่านั้น บางหลุมทำไมถึงดูกลมเป๊ะ ราวกับถูกสร้างขึ้นมาอย่างจงใจ หรือบางหลุมก็มีรูปทรงที่แปลกประหลาดกว่าธรรมชาติ คุณคิดว่ามันเป็นฝีมือของใครหรืออะไรกันนะที่สร้างรอยพวกนั้นขึ้นมา เป็นแค่หินอวกาศธรรมดา หรือว่ามีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นซ่อนอยู่เบื้องหลัง และในบางครั้งเงาที่ทอดยาวบนพื้นผิว ก็ดูเหมือนจะก่อตัวเป็นรูปทรงที่คุ้นตา คล้ายกับโครงสร้างบางอย่างที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ หรือเป็นแค่เงาที่หลอกตาเราไปเอง ถ้าสมมุติว่ามันเป็นโครงสร้างจริง ๆ คุณคิดว่าใครคือผู้สร้าง แล้วทำไมพวกเขาถึงทิ้งมันไว้แบบนั้น ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ ปรากฏการณ์แสงว่าประหลาดที่เคยมีคนเห็นบนดวงจันทร์ แสงนั้นไม่ได้มาจากดวงอาทิตย์ หรือการสะท้อนจากโลก แล้วมันคือแสงของอะไรกันแน่ เป็นเพียงการปะทะของอุกกาบาตขนาดเล็ก อย่างที่นักวิทยาศาสตร์บอก หรืออาจจะเป็นสัญญาณจากบางสิ่งบางอย่างที่พยายามจะสื่อสารกับเรา แล้วถ้าหากดวงจันทร์ของเราไม่ได้เป็นแค่หินอวกาศที่ตายแล้วอย่างที่เราคิดล่ะคะ ถ้ามันมีโพรงลับใต้พื้นผิวที่ซ่อนอารยธรรมโบราณเอาไว้ หรือบางทีอาจจะมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่ปรับตัวให้เข้ากับการใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายของดวงจันทร์ได้ และพวกเขากำลังเฝ้ามองเราอยู่จากที่ไหนสักแห่งบนนั้น คุณล่ะคะ ลองหลับตาและจินตนาการถึงปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ดวงจันทร์อาจจะซ่อนเอาไว้ มันคืออะไรในความคิดของคุณ แบ่งปันเรื่องราวและจินตนาการของคุณได้เลยนะคะ ไม่มีคำตอบที่ผิด เพราะในจักรวาลที่กว้างใหญ่แห่งนี้ อะไรก็เป็นไปได้เสมอค่ะ